โอเคครับ เดี๋ยวลองมาเพิ่ม collection ใน zappiti นะครับ เราสามารถใช้ collection 1 collection ต่อ hard disk 1 ลูกก็ได้นะ ก็คือวิธีทำนะครับ ในการเพิ่ม collection กดปุ่มขีด3ขีดนะครับ ที่รีโมท แล้วก็เลื่อนไปทางขวาสุดนะครับ ไปที่เมนู collection เลื่อนมาที่ Change Collection นะครับ ตรง Collection ที่มีให้เลือกนะครับ กดลงมาล่างสุดนะครับ Edit Collection นะครับ โอเค พอเลือก Edit Collection นะครับ อย่าเพิ่งกด Connection นะครับ ให้เอา cursor นะครับ วิ่งไปที่ Collection Name ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปนะครับ ก็จะมี Collection เดิมของเราอยู่นะครับ ถ้าก็ต้องการสร้างใหม่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ Add a Collection นะครับ อันนี้คือการสร้าง Collection ใหม่นะครับ ตอนสร้าง Collection เขาก็จะบอกว่าให้เลือกตัว Disk แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ Movie หรือว่าตัว TV Show Series นะครับ ครับผมกดโอเคนะครับ ก็เอาตรงนี้ครับเข้าไปตั้งโฟลเดอร์นะครับ ที่ตำแหน่งที่เก็บนะครับ ตอนนี้ถ้าเราต้องการสร้าง collection สำหรับฮาร์ดดิสก์แต่ละลูกนะครับ ก็ให้ใส่ฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่เข้าไปที่เครื่องนะครับ หรือต่อ ผ่านตัวฮาร์ดดิสก์ dock นะครับ ครับก็ต้องแค่ add folder ตรงนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวมันสแกนให้เองนะครับ วิธีทำแค่นี้เองนะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งชื่อ collection ของเราใหม่นะครับ สมมติว่า add folder แล้วนะครับ อันนี้ผมลอง add กันดูนะครับ ผม add ใน drive นะครับ ของ NAS ที่บ้านผมนะครับ อันนี้มันให้ใส่ขี้เกียจใส่แล้วกัน เอาใน hard disk ในเครื่องแล้วกันนะ local drive เสร็จละโฟลเดอร์ผม มีแค่นี้ แล้วก็ เข้าไปตั้งชื่อ collection นะครับ ที่ผมฟันเฟือง ใช่ไหม โอเค ตรงนี้เลื่อนมา โอเค เห็นละ ชื่อ collection 6 นะฮะ เห็นไหมฮะ เราก็เข้าไป edit ถ้ามัน edit ไม่ได้ก็ให้มันใช้ชื่อนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปเปลี่ยนทีหลังเอา <laughs> เปลี่ยนตรงนี้ยังไม่ได้นะครับ ก็ให้กด back เพื่อออกแล้วก็มันจะเซฟให้เอง แค่นี้เดี๋ยวมันสแกนให้นะครับ ถ้าเราต้องการ change collection ตอนนี้มันก็สแกนตัวโฟลเดอร์หนังใหม่ให้เรา ผมบอกผมหยุดสแกนแล้วกันนะฮะ ตัวดิสนี้ผมก็ทำ collection ไว้แล้ว ก็เข้าไปเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็กดเมนูอีกที กด back ออก กดเมนูอีกที ก็ collection นะครับ เข้าไปเปลี่ยนชื่อก็ต้องเข้าไปที่ change เมนูอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เลือก collection 6 นะครับ ก็คือเข้าไปในเมนูเดิมของการสร้าง collection นั่นแหละ กดผิดนะครับ เอาใหม่นะ กด change collection เราเลื่อนมาที่ edit นะครับ ถ้าเกิดเราเลือก collection ตรงนี้มันจะ connect เข้าไปแล้วก็กลับมาที่หน้าเดิม เลือก edit นะครับ ตรงหน้านี้นะครับ อย่าไปกดตรง connection นะครับ connection ก็จะเข้าไปหน้า collection เดิมคือหน้าเดิมครับ เลือก collection name นะครับ เลือกที่ collection 6 กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนชื่อก็อยู่ทางเมนูทางด้านขวามือเห็นไหมฮะที่เป็นลูกศร โอเค แล้วก็เลื่อนมาที่ collection 6 นะครับ ก็จะอันนี้จะเปลี่ยนชื่อได้ แค่นี้แหละนะครับ